อันนี้จะมาชมตองก้าที่ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กหน่อยหนึ่งแต่ว่าปีออกมาเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะ ตองก้า เราจะมาดูต้นกันนะคะ นี้สีม่วงไหมค่ะ ตัดปุ๊บม่วงปั๊บนะคะ อันนี้ไม่ได้ฉีดสีนะ มันม่วงของมันเอง เดี๋ยวถ้ายางออกเยอะๆสักพักก็จะม่วงแบบม่วงเลยอะค่ะ อันนี้ก็คือให้รู้ว่าเนี่ยค่ะยางเขาม่วง
ต้นเล็ก
อาจจะม่วงน้อยแต่ว่า
ต้นฝนนะ เดี๋ยวก็ม่วง
ใช่น้ำเยอะ แต่ว่าสักพักหนึ่งอะออกมาเยอะๆก็จะมีความม่วงเยอะขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือกอตองก้า ที่ <coughs> เป็น ลูกเล็กหน่อยนะคะ คือมันจะมีสองสายพันธุ์อะ ค่ะ โอเคค่ะ